ปฏิบัติจริงรู้จริงเห็นจริง ความจริงเหล่านั้นก็คือในหลักของ มรรคมีองค์8ครับ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสองตัวนี้เป็นตัวปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวเป็นตัวศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นตัวสมาธิเป็นตัวตั้งมั่นทำไมพระพุทธเจ้าจึงเอาปัญญาขึ้นมาก่อน ปกติก็คือศีลสมาธิปัญญา แต่นี้ step ขึ้นปัญญาขึ้นมาก่อน เพราะพระพุทธเจ้า บุคคลที่ฟังเนี่ยอยู่ในเลเวลใด level number 1 number 2 number 3 number 5มันอยู่ที่เลเวลของการฟังธรรม ของเรานั่นก็ number half one คือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นการที่เรามาเนี่ยโยมก็ มาศึกษาค้นคว้า ทุกท่านก็รู้หมดแล้วครับ ไม่ใช่รู้แล้วหมดนะ ก็คือรู้แต่ว่าความชัดแจ้งชัดจริงที่เรา บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เห็นของจริงครับ ฉะนั้นพระพุทธองค์นั้นทำงานปฏิบัติมา เหตุที่พระองค์นั้นได้ปลงอายุสังขารก็มีความมั่นใจ ว่าพุทธศาสนามั่นคง พุทธบริษัทเมื่อเราเนี่ยปฏิบัติถูกต้อง จึงเป็นที่มาของว่าถูกต้องแล้วครับ พระพุทธองค์นั้นฝากพระศาสนาให้แก่เราเพื่อดูแล เราเป็นกุลบุตรกุลธิดา ถ้าเราไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้าน พุทธเจ้าจะมั่นใจไหม ไม่มั่นใจ โอ้ยเอาไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งปลงอายุสังขารเพราะลูกน้องยังไม่นะ ดังนั้นพระองค์นั้นมีความมั่นใจมีความมั่นใจศาสนาตั้งมั่น เราก็แก้ปัญหาได้ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หลังจากที่พระองค์ ปลงอายุสังขารที่ตรงนี้ว่าหลังจากนี้ไป3 เดือน เราตถาคตเจ้าจะปรินิพพาน3 วาระตรงกันเด๊ะๆครับคืออะไร
ประสูติ
ประสูติ
ตรัสรู้
ตรัสรู้ ปรินิพพานนะ3 ข้อเนี่ย ถูกต้อง พระพุทธองค์นั้นรู้สเต็ปกัน แต่เรารู้ไหมว่าเมื่อไหร่เราจะ เพื่อความไม่ประมาท เราหันหน้าไปบูชาสักการะ อิมินา
อิมินา